ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะของเรา และยังเป็นดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ด้วยดาวเคราะห์ดวงน้อยนี้โคจรรอบดวงอาทิตย์เร็วกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆทั้งหมด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมดาวดวงนี้ถึงได้ชื่อตามเทพแห่งการส่งสารของโรมัน ลองนึกภาพสนามแข่งจักรวาลที่ดาวเคราะห์ต่างๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวพุธจะเป็นดาวที่ทิ้งฝุ่นให้ดาวดวงอื่นทั้งหมด แม้จะมีความเร็วสูง แต่ดาวพุธก็เป็นดาวแห่งความแตกต่าง มันเป็นโลกแห่งอุณหภูมิสุดขั้ว มีกลางวันที่ร้อนจัดที่หนาวจัดเป็นสถานที่ที่ดวงอาทิตย์ครอบงำท้องฟ้าปรากฏใหญ่กว่า และสว่างกว่าที่มองเห็นจากโลกมาก ดาวพุธเป็นโลกที่น่าสนใจที่ดึงดูดความสนใจของนักดาราศาสตร์มานานลา ยอดตรวจการอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ทำให้เป็นเรื่องท้าทายสำหรับการสังเกตการณ์ แต่ก็ทำให้เป็นห้องทดลองที่ไม่เหมือนใครสำหรับการศึกษาผลกระทบของรังสีดวงอาทิตย์ และแรงโน้มถ่วงที่รุนแรง ดวงของดาวพุธรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีมาก ซึ่งหมายความว่าระยะห่างจากดวงอาทิตย์แตกต่างกันมาก เมื่ออยู่ใกล้ที่สุดดาวพุธอยู่ห่างจากพื้นผิวที่ร้อนแรงของดวงอาทิตย์เพียง 40 ล้านกิโลเมตร เมื่ออยู่ไกลที่สุดจะอยู่ห่างออกไป 69 ล้านกิโลเมตร วงโคจรรูปวงรีนี้มีส่วนทำให้เกิดการแกว่งของอุณหภูมิสุดขั้วของดาวเคราะห์สปิริตการหมุนของดาวพุธก็แปลกเช่นกัน มันหมุนรอบแกนของตัวเองช้ามาก ใช้เวลา 59 วันของโลกเพื่อหมุนรอบตัวเองหนึ่งครั้ง อย่างไรก็ตามมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ในเวลาเพียง 88 วันของโลก นั่นหมายความว่า 1 วันบนดาวพุธตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ขึ้น ใช้เวลา 170 วันของโลก การรวมกันที่ไม่เหมือนใครของการหมุนและอบตัวเองที่ช้าและการโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่เร็ว สร้างผลกระทบที่แปลกประหลาดจากพื้นผิวของดาวพุธ ดวงอาทิตย์จะปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออกเคลื่อนผ่านท้องฟ้า หยุดแล้วถอยหลังกลับไปชั่วครู่แล้ว จึงเดินทางต่อไปทางทิศตะวันตก เมื่อมองดูดาวพุธเราจะเห็นโลกที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากกาลเวลาและการชนพื้นผิวของมัน เต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตคล้ายกับดวงจันทร์ของเรา หลุมอุกกาบาตเหล่านี้เป็นหลักฐานของอดีตที่รุนแรงช่วงเวลา ที่ระบบสุริยะยุคแรกถูกดาวเคราะห์น้อยและดาว และดาวหางพุ่งชน แต่ดาวพุธไม่ได้เป็นเพียงซากปรักหักพังในอดีตเท่านั้น มันยังมีที่ราบกว้างใหญ่และราบเรียบที่บ่งบอกถึงการระเบิดของภูเขาไฟในประวัติศาสตร์อันยาวนาน ที่ราบเหล่านี้บอกเราว่าดาวพุธไม่ได้เป็นโลกที่เย็นยะเยือกไร้ชีวิตสมัยครั้งหนึ่ง มันเคยเป็นสถานที่ที่มีการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยาอย่างรุนแรง หนึ่งในลักษณะที่น่าสนใจที่สุดของดาวพุธคือน้ำแข็งขั้วโลก น้ำแข็งขั้วโลกเหล่านี้ตั้งอยู่ในหลุมอุกกาบาตที่ถูกเงาบดบังอย่างถาวรที่ขั้วของดาวเคราะห์ซึ่งอุณหภูมิยังคงเย็น จัดการปรากฏตัวของน้ำแข็งบนดาวเคราะห์ที่ร้อนเช่นนี้อาจดูขัดแย้งกัน แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความหลากหลายที่แปลกประหลาด และน่าอัศจรรย์ของระบบสุริยะของเรา ภาค 4 การเปิดเผยของยานเมสเซนเจอร์เปิดเผยความลับของดาวพุธเป็นเวลาหลายศตวรรษที่ความรู้ของเราเกี่ยวกับดาวพุธที่จำกัด อยู่แค่สิ่งที่เราสามารถสังเกตได้จากโลก แต่ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้ส่งยานอวกาศไปปฏิบัติภารกิจที่กล้าหาญไปยังโลกที่ลึกลับนี้ ยานอวกาศ Messenger ของ NASA ซึ่งโคจรรอบดาวพุธตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2558 ได้ปฏิวัติความเข้าใจของเรากังวลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้ Messenger เปิดเผยโลกที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มาก มันทำแผนที่พื้นผิวของดาวพุธในรายละเอียดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นำเสนอภาพที่น่าทึ่งของหลุมอุกกาบาตที่ราบและน้ำแข็งขั้วโลก นอกจากนี้ ยังศึกษาองค์ประกอบสนามแม่เหล็ก และชั้นบรรยากาศเบาบางของดาวพุธ การค้นของ Messenger ได้ก่อให้เกิดคำถามใหม่ เกี่ยวกับการก่อตัววิวัฒนาการ และกระบวนการที่หล่อหลอมพื้นผิวของดาวพุธ พวกเขายังให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับการก่อตัวและวิวัฒนาการของระบบสุริยะของเราโดยรวม ภาค 5 การเปรียบเทียบโลกชั้นใน มุมมองจักรวาลดาวพุธมักถูกนำไปเปรียบเทียบกับดวงจันทร์ เนื่องจากพื้นผิวที่เต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตอย่างไรก็ตาม ทั้งสองวัตถุนั้นค่อนข้างแตกต่างกัน ดาวพุธมีความหนาแน่นมากกว่าดวงจันทร์มาก ซึ่งบ่งชี้ว่ามีแกนกลางเป็นเหล็กขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งดวงจันทร์ไม่มี เมื่อเปรียบเทียบกับดาวเคราะห์ชั้นในดวงอื่นๆ ได้แก่ดาวศุกร์โลกและดาวอังคาร ดาวพุธเป็นดาวที่แปลกมันมีขนาดเล็กกว่าและหนาแน่นกว่าดาวเคราะห์ใกล้เคียงมาก นอกจากนี้ยังมีพื้นผิวที่เก่ากว่ามาก ซึ่งบ่งชี้ว่าไม่มีการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยามาเป็นเวลาหลายพันล้านปี การศึกษาดาวพุธช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการต่างๆ ที่หล่อหลอมดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราว่าแม้แต่โลกที่เล็กที่สุด และดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญ ก็สามารถมีความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่ และให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับจักรวาล